การดู Quest ก็กดที่ New Quest แล้วก็เลือก Delta One นะคะ อันแรก Collect COG Tags เพื่อนๆจะต้องไปเก็บป้ายแท็กจำนวนทั้งหมด สาม อัน เมื่อกดที่ชื่อ Quest แล้วนะคะ มันก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยมีที่ไหนบ้างในแมป เพื่อนๆสามารถไปลงที่ใดที่หนึ่งแล้วก็ขับรถวนไปได้นะ จุดแรกนะคะทรายจะไปที่ทางขวาของเมืองแคมป์คัดเดิลนะคะ มันจะอยู่ที่กลางน้ำเลย พอดีตรงนี้เนี่ยมันใกล้กับจุดที่เริ่มเดินรถนะคะ ก็เลยเลือกจะไปตรงนี้ก่อนเลย ที่อยู่ของป้ายแท็กอันนี้นะคะ มันจะอยู่ที่ตรงเกาะกลาง แล้วก็อยู่ข้างๆกับแคมป์ไฟเลย เราสามารถไปกด interact นะคะ แล้วก็เก็บได้เลยนะคะ แต่ก็ต้องระวังถ้าเกิดมีคนก็จัดการกับคนก่อนดีกว่า ซ้ายนี่คือโดนยิงไม่ยั้งเลยค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะ กด interact เรียบร้อยค่ะ อันแรก อันที่สองก็จะอยู่ที่สะพานเหลืองนะคะ มันจะอยู่ที่ใต้สะพานเลยค่ะ เดินลงไปที่ใต้สะพานตรงบริเวณตอม่อนะคะ ก็จะเห็นแสงสีฟ้าๆเรืองรองอยู่นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เก็บได้เลย Collect COG Tag อย่างที่ทรายบอกไปนะคะว่าแต่ละจุดเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ไม่ไกลกันมาก เพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการไปหารถแล้วก็ขับไล่เก็บทีละจุดในตาเดียวกันได้เลยนะคะ อาจจะไปลงที่ปั๊มน้ำมันใกล้ๆก่อนหารถแล้วก็ทำการมอดล้อเติมน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วก็ขับไปตามแบบที่มันใกล้ๆเลยอะค่ะ ที่ Shifty Shaft นะคะ มันจะไม่ได้อยู่ด้านล่างนะคะ จะอยู่ที่บริเวณตีนเขาแล้วก็จะมีแบบเป็นกองหินแบบนี้ค่ะ นี่เลยจุดสุดท้าย ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เพื่อนๆสามารถช่วย support ทรายได้โดยการ donate มายังเบอร์นี้ จะเป็น True Money Wallet หรือจะเป็น Prompt Pay ก็ได้นะคะทรายไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ